สนับสนุนโดย B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้ง ใส รูขุมขนฟิตกระชับ การันตีใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคนดังนั่งเคลียร์กับน้องนันทิตาเบล
เมื่อกี้นั่งเคลียร์หรือนั่งเลียนะคะ
เคลียร์ค่ะเธอไม่ต้องมาทำหน้าสะบัดสะบิ้งเลียนแบบฉันหน้าเธอน่ะสวยเธออย่าทำหน้าแบบฉันเลยมันไม่ได้ถ้าเธอหลับตานึกภาพถ้าฉันอยากจะทำหน้าหวานแบบเธอ มันเหมือนปัญญาอ่อนไหมล่ะคะเกิดมาเป็นยังไงมันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะน้องเบลไม่ต้องมาทำตาขมึงถึงใส่ฉันนะคะ เบรกที่แล้วเธอบอกว่าเธอเริ่มมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต
ค่ะ
เป็นนักดนตรี
ค่ะ
หล่อเขาดีตรงไหนเธอถึงได้หลงไหลได้ปลื้มขนาดนั้น
คือเป็นผู้ชายในสเปค
เป็นยังไงคะสเปคสูงยาวเข่าดี
คือเบลเบลชอบคนที่ไม่หล่อแต่มีเสน่ห์
ไม่หล่อแล้วมันจะมีเสน่ห์ตรงไหนล่ะคะ
มีเสน่ห์เหมือนแบบที่รอยยิ้มอะค่ะชอบคนที่แบบยิ้มยิ้มแล้วดูแบบ
อบอุ่น
ใช่ใช่
ลักษณะเดียวกับพ่อตัวเองเลยสิ ใช่ปะพ่อก็ต้องมีเสน่ห์ไม่งั้นผู้หญิงจะหลงพ่อ
ทำไม ทำไมอาจารย์ถึงทราบเรื่องของพ่อหนูมากจังเลยคะ
ฉันไม่ได้มีอะไรกับพ่อเธอหรอกอย่าตายตายไม่ต้องมาเป็นกังวลคือส่วนใหญ
คือรู้อ๋อ
่ ส่วนใหญ่นะคะเธอจะชอบผู้ชายลูกสาวจะชอบผู้ชายแบบไหนมักจะเลือกผัวที่แบบลักษณะเหมือนพ่อตัวเองในบางครั้งค่ะ
อ
หนูต้องเข้าใจไหมคะแสดงว่าหนูขาดความอบอุ่น
ื ม
แล้วหนูขาดหนูขาดความอบอุ่นหนูก็เลยปรารถนาที่อยากจะให้
ค่ะ
ชีวิตหนูเติมเต็มหนูก็หาสิ่งนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เลยค่ะ
อันนี้เดียนวิเคราะห์นะคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะประธานโทษนะคะหนูหนูคบกันยังไงคะย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกันเป็นผัวเป็นเมียกันเลยเหรอคะ
ก็มาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
และตอนนั้นประธานโทษนะคะหนูหนูไปเฉาะหรือยังคะ
ยังค่ะ
ว้าย
<chuckles>
ความรักก็ตุ้ตุนะคะตอนช่วงนั้นแล้วทำยังไงคะหนูถึงได้ไปจัดการทำตัวให้เป็นผู้หญิงนะคะเพราะอยากให้ผู้ชายคนนี้มีความสุขใช่ไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็บวกกับแบบว่าเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเราก็คือเป็นอยากเป็นผู้หญิงอยากเป็นผู้หญิงมากกว่า
ประธานโทษนะคะคุณผู้ชมเดนก็ไม่อยากมาถามเรื่องขั้นตอนการผ่าตัดแปลงเพศนะคะมันเป็นเรื่องที่แบบแปลกประหลาดมากที่รายการของเราจะมาเจาะเน้นที่เรื่องนั้นแต่หลายคนเขาก็ทำเสร็จแล้วมันก็ไม่ดีของหนูไปทำมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะเป็นจีบีรุ่นใหม่ล่าสุดหนูถอยแบบเวอร์ชันใหม่มาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นแบบต่อกราฟค่ะคือ มันจะมีแบบมีเราไม่ต้องแบบใช้อะไรมาหล่อลื่นคือมันจะมีของมันในตัวเลยอะค่ะ
อุ๊ยหมอทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็รู้สึกทุกจุด
อุ๊ยตายแล้ว รู้สึกทุกจุด
ใช่ค่ะ
แตะไม่ได้เลย
ใช่ค่ะแต่นิดเป็นแบบ มันต้องแบบ
อ่ะ ทันทีเลยเหรออุ๊ยตายเหรอคะ
อาจารย์อย่าพูดสิคะ
แบบนั้นเลย โอ๊ยรู้สึกแล้วเหรออุ๊ยตายทำไมมันช่างง่ายดายเหลือเกินเดียนอยากไปถอยรุ่นใหม่นี่มาใช้จังเลยนะคะดูท่าทางมันฟินทุกวินาทีเลยเหรอคะ แพงไหมคะหนูไปทำมาเที่ยวนี้
ก็อยู่ที่ประมาณสองแสนค่ะ
หนูคะอันนี้อาจารย์ทำหนูแบบจากใจจริงแล้วกลับขอประทานโทษคุณผู้ชมถ้าไม่ฟังก็อุดหูซะนะคะหนูหนูไปทำเที่ยวนี้หนูกะให้ผู้ชายคนนี้ปลื้มหนูใช่ไหมคะ
คือ ก็ส่วนหนึ่ง
ประทานโทษนะคะที่เขาอยู่กับหนูตั้งแต่ก่อนหนูไปเฉาะเขาก็มีเพศสัมพันธ์กับหนูทางด้านหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอหนูไปทำมาเสร็จเขาไม่ได้มีความสุขกับด้านหน้าของหนูไหมคะ
เขาก็มีสิคะก็ต้องมีแต่ว่าสุดท้ายคือมันเหมือนกับด้วยเรื่องของงานเรื่องของระยะเวลาในการที่จะอยู่ด้วยกันมันน้อยลง มันห่างกันใช่มันห่างกันก็เลยต้องต้องต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แยกกันอีก ไม่ใช่หนูประทานโทษนะคะ ใจง่ายมีผู้ชายร้อยแปดหรือเปล่าเขาก็ถึงได้ไม่เอาหนูอะค่ะเพราะดูท่าทางหนูก็เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ
คือคือถามว่าใจง่ายไหมมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าหนูหนูเป็นคนที่แบบง่ายตรงที่แบบว่า คือไม่ชอบศึกษาใครแบบชอบใครก็คบเลยอะ
นั่นแหละค่ะเขาเรียกง่ายค่ะอีหนู
ก็คือก็คือก็คือแต่ว่าคบคนเดียวแต่คบคนเดียวอะค่ะ
ชอบกูก็เอาเลย นั่นค่ะแต่มันเปลี่ยนบ่อยๆมันก็ไม่ไหวนะคะทีละคน <laughs> ถึงแม้จนตัวหนูจะเล่นทีละไม้แต่วันละไม้ก็ไม่ไหวนี่ยะเยอะไปค่ะหนูต้องทำตัวใหม่นะคะเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นค่ะ
อ๋อค่ะเขาชอบว่ากันนะคะไอ้พวกกระเทยหัดใหม่นี่ยังไม่ค่อยจะเก่งเรื่องแบบนี้นะคะหนูต้องรักนวลสงวนตัวนะลูกค่ะประทานโทษนะคะแล้วหนูได้ข่าวว่าหนูครองตำแหน่งนางงามมิสเปรูนะคะแล้วก็เป็นเปรูยูนิเวอร์สนะคะทุ่มผู้ชายคนนี้ไปกี่บาทคะเยอะมากเลยเหรอ
ก็คือ
บ้านหลังหนึ่งรถคันหนึ่ง
ไม่ไม่ขนาดใช่รถรถค่ะ
อ๋อรถอะไรคะรถเก๋งหรือมอเตอร์ไซค์
รถเก๋งค่ะ
อ๋อโชคดีนะคะจ่ายหนักกว่าเดียนเดียนแค่มอเตอร์ไซค์ยังซวยไปเลยนะคะตกลงจ่ายรถเก๋งไปกี่แสนคะเป็นล้านไหม
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะก็คือคือใช่เราเราก็ช่วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดาวให้ แล้วในที่สุดเขาก็เอาไปเลย
ใช่ค่ะ ก็ไปเลยไปหมดเลย
โอ้แล้วแล้วไปรับผู้หญิง
ใช่
โอ้โหแล้วหนูความรู้สึกหนูเป็นไงคะ
หนูคิดว่ามันเป็นกรรมของหนูมากกว่าที่หนูทิ้งผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็มาเจอผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราได้รับก็คือผู้ชายเขาก็ทำกับเราอย่างเงี้ย
ทำไมหนูไม่คิดแล้วว่ายังไงก็ตามตลอดชีวิตของหนูหนูไม่มีทางสมหวังกับเรื่องความรักหรอกเพราะหนูไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิง
<chuckles> คือเบลคิดว่าความรักเนี่ยมันไม่มีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนคือจริงๆมันก็รักกันได้แต่สิ่งที่ทุกคนตามหาคือรักแท้ที่บริสุทธิ์ก็คือแบบว่าความห่วงใยการเอาใจใส่แต่คนเนี่ยรักกันแบบผิดๆคือไปยึดติดคิดว่าเป็นของของเราอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเออคนเนี้ยก็เป็นของของฉันแล้วก็มีการหึงหวงเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็ต้องลงเอยด้วยการแบบจบแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็ทุกวันนี้เบลเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยคนคือเจอหน้ากันคบกันก็คือมีแต่มีแต่เรื่องนั้นนะคะ
อืมนะพอเจอกันก็จะมีเพศสัมพันธ์เจอกันปุ๊บก็จะมันอย่างเดียวโดยถ้าไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกัน
ใช่ ใช่ ใช่
นี่คือสาเหตุที่ทำให้หนูมีความรู้สึกว่าหนูปลงหนูก็เลยหันเข้าหาธรรมะหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เหรอคะแต่แต่เดียนได้ข่าวว่าหนูบ้าไปพักหนึ่งนะคะนุ่งขาวห่มขาวเดินอยู่ตามระเบียงตึกปิดประตูเก็บเนื้อเก็บตัวสวดพึมพำพึมพำอะไรต่ออะไรหนูใกล้บ้าไปเลยหรือเปล่าคะช่วงนั้น
คือคนภายนอกอาจจะมองว่าเราบ้าแต่จริงๆแล้วอะสิ่งที่เราทำคือการการอยู่กับตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตามตามทางของพระพุทธเจ้าแต่ว่าในขณะเดียวกันตรงนั้นนะคะอาจารย์คือมันเป็นอะไรที่ยึดเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ตึงเกินไป จริงๆการปฏิบัติแบบทางพูดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
แบบทางสายกลางก็คือเหมือนกับเราจะต้องมีการแบบว่ามีการกรรมฐานแล้วก็ปฏิบัติแบบมรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่อะไรพวกนี้ค่ะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือเราทำตรงนี้ตามท่านเหมือนกับเป็นสูตรอาหารนะคะเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านมีสูตรมาให้อย่างเงี้ยถ้าเราปรุงแบบเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะดียังไงเหมือนที่พระพุทธเจ้าอร่อยอร่อยยังไงคือเราก็ต้องทำเองเพราะว่า
อร่อยขนาดไหน
อ่าเบลเบลจะบอกไงดีคะคือคือธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่ของสาธารณะ ทุกคนน่ะมีสูตรรู้สูตรว่าจะเป็นยังไงแต่อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจทำมากแค่ไหนแล้วก็รู้ด้วยตัวเองได้มากเท่าไหร่
หนูคะหนูเลิกกับผู้ชายคนนั้นมากี่ปีแล้วคะ
เลิกมาปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งแล้วหนูศึกษาธรรมะนานไหมคะ
ใช่ก็คือหลังจากที่เลิกก็คือแบบหนูก็เข้าศึกษาเลยอะค่ะ
ประธานโทษนะคะอันนี้อันนี้ที่ฉันถามหนูตรงๆนะคะคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะคิดนะคะเออเรื่องกระเทยกับธรรมะเนี่ยไม่ควรจะลากเข้ามาใส่กันนะคะกระเทยเป็นอะไรที่ดูสกปรกกระเทยเป็นอะไรที่ดูสัมสอนในความรู้สึกคนหลายคนอย่าให้ธรรมะที่สูงส่งมาแปะเปื้อนหนูมีความรู้สึกว่าหนูมีสิทธิ์จะเอ่ยเรื่องนี้เหรอคะ
เบลคิดว่ามีสิทธิ์ค่ะเพราะว่าจริงๆทุกวันนี้นะคะธรรมะหรือว่าหรือว่าการที่เราจะบวชหรือจะเป็นอะไรก็ตามมันเป็นแค่ภายนอกทุกๆคนที่นั่งอยู่ในที่นี้หรือที่ฟังอยู่หรือที่ดูอยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะเป็นพระได้ทั้งนั้นนะคะมันอยู่ที่ใจของเรามากกว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเรามาห่มจีวรโกนหัวแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นพระฉันคือพระพุทธศาสนาทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วอะค่ะ
ค่ะอันอันนี้อาจารย์ถามหนูนิดนึงนะคะหลังจากที่หนูผันตัวเองเข้ามาศึกษาเรื่องธรรมะหนูได้อะไรกับมันบ้างคะ
สิ่งแรกเลย เบลคิดว่าเบลได้สติ
อืม
สติหมายถึงแบบการที่เราแบบรู้ตัวเองว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ จากเมื่อก่อนเนี้ยเอาอดีตมาทำให้ตัวเองทุกข์ตลอด ทำไมฉันถึงแบบ ถึงทำแบบนี้ทำไมฉันไม่ทำแบบนี้กับเขาในตอนนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย จนลืมไปว่าปัจจุบันเนี้ยไอ้เวลาที่มันผ่านไปเนี่ยเราอะ เสียเวลาไปมากแค่ไหน ซึ่งเบลคิดว่าการที่เบลไปไปอยู่กับอดีตมากๆมันไม่มันไม่ได้มีอะไรที่ดีหรือว่าไปคิดถึงอนาคตมากๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีเท่ากับการที่เราได้รู้ตัวเองว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ถ้าอยากให้อนาคตดีแล้วก็ต้องทำตอนนี้ให้มันดี แค่นี้
แล้วถ้าเกิดตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้นะคะมีผู้ชายคนที่ทำให้หนูผิดหวังมันนั่งอยู่ตรงหน้าแล้วคุกเข่าแล้วขอโทษอยากจะกลับมาเหมือนเดิมหนูจะว่ายังไงคะ
หนูก็คงจะบอกเขาว่าคือขอบคุณที่อยากจะกลับมาเหมือนเดิมแต่ก็คงคงคงไม่ได้โกรธอะไรอะค่ะอาจารย์ก็คงจะเป็นอะไรที่ เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ค่ะทีนี้อาจารย์ต้องถามหนูนะคะมีคนก็พูดอยู่เสมอว่าเกิดมาเป็นกระเทยเนี่ยก็ซวยอยู่แล้วแต่ยังเป็นกระเทยโง่ๆที่ยังคิดว่ามีความรักจริงบนโลกใบนี้หนูมีความเห็นกับคำกล่าวอย่างนี้ยังไงคะ
เรื่องของความรักจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เบลคิดว่า รักแท้เนี่ยมันมีจริงไหมมันก็มันก็มีนะคะมีแต่ว่า เราอะเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหนถ้าเราอยากจะรักใครสักคนเราก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน เบลคิดว่า
แล้วหนูคิดว่าหนูรักตัวเองเป็นหรือยังคะ
ที่ผ่านมาไม่ใช่เลยแต่ตอนเนี้ยคือมันมัน มันมันมันทำให้ได้รู้ว่าการรักตัวเองมันมันมีค่ามากจริงๆเพราะว่ากว่าเราจะเกิดมาเป็นคนได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะค่ะ
ค่ะนี่อยาก
เบลคิดอย่างนี้
ค่ะนี่อยากถามต่อนะคะและความรักระหว่างหนูกับพ่อกับแม่ณปัจจุบันหนูมีความสุขหนู happy ขนาดไหนคะเพราะเริ่มต้นเราพูดถึงความไม่มีความสุขกับการที่ที่อยู่กับครอบครัวที่มีคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้เห็นด้วยกับหนูแต่ณวินาทีนี้เมื่อหนูมาพบพระชีวิตหนูเปลี่ยนไปหนูบอกว่าหนูมีสติสติมันให้อะไรกับหนูในเรื่องคำว่าครอบครัวและพ่อแม่คะ
ค่ะ ทำให้เราได้รู้ว่าอย่างน้อยๆตอนนี้เรายังมีเขาอยู่อะ ทำให้มันดีดีกว่าที่จะมานั่งโกรธแบบว่าในอดีตที่ผ่านมาว่าโอ้โหทำไมแบบรับเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเบลเลยคิดว่า เราทำตอนนี้ให้มันดีดีกว่าเขามีชีวิตอยู่กับเราตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่มีค่ามากแล้วอะค่ะ
ค่ะหนูกลับบ้านหรือหนูอยู่บ้านเดียวกับพ่อกับแม่ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ก็อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ
เหรอคะหนูดูแลปฏิบัติบุพการียังไงบ้างคะลูกสาวคนนี้ค่ะ
ก็ ทำให้เขาสบายที่สุดอะเท่าที่เราจะทำได้ตราบตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ อยากเห็นเขาสบาย อยากให้เขาแบบไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องมาแบบเครียดหรือกังวลอะไรอีกแล้วหนูก็ พาพ่อพาแม่ปฏิบัติธรรมด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุปเสริฐมากเลยลูกหนูเป็นอภิชาติบุตรจริงๆเลยนะคะประทานโทษนะคะถ้าหากว่าวันนี้หนูยังอยากจะร้องเพลงหนูคงไม่ได้อยากจะเป็นทำอย่างอื่นนอกจากการร้องเพลงแล้วถูกต้องไหมคะรายได้ของหนูดีมากไหมคะหลังจากการประกวดแล้วหนูปฏิบัติธรรมแล้วพระเจ้าอวยพรชีวิตหนูมากขึ้นไหมคะ
ก็เบลเบลคิดว่าตอนนี้สิ่งที่เบลอยากจะทำมากที่สุดก็คือการที่ได้ช่วยเหลือ ทุกๆคนที่ไม่ไม่มีโอกาส แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเบลได้ช่วยช่วยให้พ่อของเบลเนี่ยหมดจากหนี้สิน
ค่ะ อ๋อ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ได้ซื้อรถให้พ่อกับแม่คือแบบคือทำอะไรก็ได้ทุกอย่างที่จะให้เขาแบบ สบายที่สุด ค่ะให้คือทำให้ดีที่สุดอะเบลคิดแค่นี้ตัวเบลจะเป็นยังไงก็ไม่เบลไม่ไม่ซีเรียสเพราะเบลพอใจ
อืม
กับสิ่งที่เบลเป็นอยู่ตอนนี้มากแล้ว
จริงเนาะไปซื้อรถให้ผู้ชายทำไมก็ไม่รู้ซื้อให้พ่อให้แม่นั่งยังดีสักกว่าเลยเนาะอันนี้เราพูดกันจากใจจริงนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอาจารย์เสียดายเวลามากเลยมันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะรายการของเราอยากให้น้องเบลพูดอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเบลนันทิตาค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ คือเบลก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าขอบคุณมากๆเลยที่เป็นกำลังใจมาตลอดเลยนะคะแล้วก็ตั้งแต่ตอนประกวดจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือไม่ว่า ใครจะเป็นอะไรยังไงก็ตามเนี่ยอย่าไปมองคนที่แค่ภายนอกให้มองที่การกระทำค่ะ แล้วเบลคิดว่าสิ่งนี้แหละมันจะเป็นตัวบอกได้ดีว่าคนคนนั้นเป็นคนดี หรือไม่ดี ค่ะ
เดียนประทับใจมากเลยนะคะกับน้องสาวของเดียนคนนี้เดียนมั่นใจค่ะว่าชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องขอขอบคุณน้องเบลมากนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเขาได้ทำกุศลอันเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่นั่นคือการแชร์ชีวิตของตัวเองอย่างไม่ปิดบังนั่นคือการมีความจริงใจต่อกลุ่มคนจำนวนมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถือว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ประเสริฐที่สุดคุณผู้ชมเจ้าขาคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ตอนเรามาเกิดนั้นเราก็ได้สังขารและได้กายหยาบอะไรมาซึ่งเกิดจากการทำบุญมาแต่ภพที่แล้วแต่วันนี้เรามาเกิดแล้วเราไม่สนใจคำว่าสังขารสิคุณผู้ชมจิตวิญญาณและความคิดของคุณผู้ชมต่างหากที่มีสิทธิ์จะเลือกที่จะปฏิบัติคิดดีทำดีเพื่อความสุขในภพนี้และภพต่อๆไปวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศสผิวเด้งใสรูขุมขนฟิตกระชับการันตีในเจ็ดวันโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดพบกับรายการดีมีคุณภาพคนดังนั่งเคลียร์ได้ใหม่ในคราวหน้าวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะคะหนูน่ารักมากหนูน่ารักมากค่ะ
สนับสนุนโดย B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้ง ใส รูขุมขนฟิตกระชับ การันตีใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด